แม่งเอ้ยเพื่อนระวังมันไม่ได้มีคนเดียวไอ้เหี้ยเพื่อน มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว โอ้โหอืม แล้วก็หยิบปืนพกมายิงขาผมเนี่ยๆว่าแล้ว เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
青く眠る水の星にそっと。
โอเค สวัสดีครับผม Tofu Master นะครับผม Battle Operation 2 นะครับผมวันนี้อยู่กับเจ้า ดี เจ นะครับผมนะ ดี เจ เจ้าเก่าเลย มีท่านผู้ชมแนะนำมาให้ลองเล่นดูนะครับผมนะ แต่แหม map มันไม่ได้อะ <laughs> map มันไม่ได้นะครับผม มาอีกแล้ว จี พี ศูนย์หนึ่ง ว่ายน้ำเนี่ย ดูมึงชอบเหลือเกินนะ ตอนนี้ข้างนอกผมมีฝนตกอยู่นะ ไอ้เหี้ยหลังเข้าอีกแล้ว จอมวิกแล้วปะเนี่ย ทั้งปีอ่ะโอ้ย
戦闘継続に問題なし。
แม่งเอ้ยเพื่อนระวังมันไม่ได้มีคนเดียวไอ้เหี้ยเพื่อน มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียว โอ้โหอืม แล้วก็หยิบปืนพกมายิงขาผมเนี่ยๆว่าแล้ว เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยกูโคตรเกลียดดีเจเลย โอ้ เออ
中継
อ่าไฟไหม้
敵もそのモビルスーツはもう持ちません。脱出してください。
อืมขากู เดี๋ยวมันต้องขึ้นมาเก็บผมแล้วล่ะ ขอซ่อมขาก่อนแป๊บนึง ไอ้ชี้นี่แม่งเป็นโรคอะไรมึงชอบยิงขาเนี่ย ไอ้ดีเจไอ้ไอ้เจ้าจอห์นวิกเนี่ย
中継地点
มันคงกำลังคิดอยู่ว่าผมน่าจะอยู่ที่เดิมอะกำลังหาทางเข้ามาอ้อมเอาผมแหละ อันนี้คือผมเดานะ เพราะยังไงแม่งไม่ปล่อยผมทิ้งไว้หรอก ไอ้ตัวบัดซบเชี่ยเนี่ย เดี๋ยวบอกเพื่อนกูโดน อยู่ด้วยกันไว้ก่อนเพื่อนอยู่ด้วยกันไว้ก่อน ไอ้เหี้ยเบอร์ห้ามึงเบอร์สี่มึงอย่างนั้นมึงโดนนะบอกไว้ก่อนนะไอ้เหี้ยจอห์นวิกมันอยู่แถวนั้นนะเว้ย กูเตือนมึงแล้วนะ
撃破されました。
ไปละ เหี้ยขากูก็จะพัง รอดูเลือดเบอร์สี่นะผมนะผมคิดว่าต้องโดนล้วงแล้วล่ะเออมานี่แล้ว
中継地点を敵に確保されました。
ยังไงเพื่อน
味方の救援信号をキャッチ。
ลูกนี้ผมใส่ part กันขาวดีกว่าเนี่ย ถ้ารู้ว่า เล่นคอร์สห้าร้อยห้าสิบแล้วเจอไอ้พวกตัวแบบนี้บ่อยเนี่ย ไอ้จอห์นวิกเนี่ย ผมเรียกว่า <laughs> ชิบหายเลยผมเรียกมันว่าจอห์นวิกแล้วนะเนี่ย ไปวะนะเพื่อนเบอร์สี่เพื่อนกูมาแล้ว
味方が敵に、
โอ้ย
そのモビルスーツをもう持ちません。脱出してください。
ถอยว่าแล้วกูเดาได้วะน่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูซวยชิบหายเลย เออ
味方が敵モビルスーツ撃破。
ปัสสาวะเอ้ย ขาก็จะพัง แม่งเอ้ยทำไงดีวะ วางระเบิดแม่งเลยแล้วกัน นั่นไอ้หุ่นผมพุง นั่นไอ้หุ่นผมก็จะพังละอือหือจอห์นวิกรู้มาก ไอ้มิสเตอร์วิก อ่า ถอยลงมาเพื่อน ลงมา เอออ่า
味方が敵モビルスーツ撃破。
เฮ้ยแต่ได้เปรียบอยู่นะเพราะว่าไอ้ ไอ้จอห์นวิกเนี่ยมันขึ้นไปข้างบนไป <laughs> ผมเรียกว่าจอห์นวิกไปแล้วเนี่ย
再出撃の場所と方法を選択してください。
ไอ้จอห์นวิกมันขึ้นข้างบนไม่ได้ไงมันขึ้นได้แหละแต่ว่าตัวเบอร์สี่ผม
味方が敵モビルスーツ撃破。
ปืนเยอะกว่าไง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วผมนะแต่ตอนนี้กำลังโดนล้วงหลังและเรียบร้อยนะผมนะหุ่นพังครับผมหนีทัน
味方機が
แล้วก็กำลังไปวางระเบิด
出撃お願いします。
หลังหันหลังเลยหลังเลยไม่แต่ว่าอะไรเพื่อนเพื่อนมีคนมีเพื่อนไปช่วยแล้ว
味方が敵モビルスーツ撃破。
เรียบร้อยตาย แล้วเพื่อนเบอร์สี่ผมก็ไม่รอดนะผมที่ว่ากำลังจะไปวางระเบิด เอาหน้ายังไม่โดน
損傷中。
โอ้ยยิงยังไงให้โดนตัวเพื่อน
味方機が撃破されました。
ยังไงวะยังไงวะ ตันได้แต่เข้าไม่ได้อะ ระยะดาบของลิกไม่ใช่ลิกดี
中継地点を敵に確保されました。
จะเรียกว่าลิกดีเจตลอดเลยอะ ดีเจมันระยะดาบค่อนข้างสั้นนะ
戦況的にはこちらが優勢です。
เอาไงดีวะเนี่ย ยังไงอะอ้อมข้างดีไหมอะ เฉือนเข้าให้
損傷
อือหือ จี พี ศูนย์สาม
モビルスーツを
ลุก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 
脱出してください。
เออเอานั่นแหละนั่นแหละสุดยอดจอร์ดี้โบริยา นักคณิตศาสตร์โอลิมปิกโอ้ จิม sniper ยิงผม ว่าแล้วไม่ใช่ไม่ใช่เหรอเนี่ย ยิงยิงยิงไปดิโอ้โหยิงช้าเกิน โอ้พื้นกระจายมากเอ่อเอาไงเดีย ผมลงแคมป์นี้
出撃お願いします。
แล้วก็เรียกไฟ support ให้เพื่อน มา
作戦残り時間、長距離通信の準備作戦における
เอามุมไหนเบอร์นี้แล้วกันโทษทีนะเบอร์ห้า
拠点の重要度が上昇しました。
แต่ขอให้หนีออกมาทันนะ
座標確定。味方が敵モビルスーツ撃破。味方機が撃破されました。後方部隊から支援砲撃が来ます。
โดนอยู่ด้วยเว้ย <laughs> โดนด้วยเว้ย
砲撃終了です。支援砲撃に効果あり。一気に攻めましょう。敵モビルスーツ撃破。損傷軽。戦闘継続に問題なし。
อะไรอะไรหึ เอาดิ
味方が敵モビルスーツ撃破。
นั่นแหละสุดยอด the best friend ไปละจ้า อยู่ไหนจอห์นวิก มิสเตอร์วิกอยู่ไหนมิสเตอร์วิก มิสเตอร์วิกอยู่ไหน หมั่นไส้มิสเตอร์วิกมากเลย ผมกำลังมองหลังให้เพื่อนอยู่
攻撃できます。
เอ้า
作戦残り時間いっぷんです。
อ้า แล้วผมก็โดนยิงบาซูก้าข้างหลัง
味方が敵モビルスーツ撃破。
โอ้โหขอบคุณมากเพื่อน
味方機が撃破されました。
ไอ้ the best friend forever นี่มัน Batman forever ปะเนี่ย เอ้า
そのモビルスーツはもう撃ちません。味方が敵モビルスーツ撃破。
กิ้งหลบ อ้าขาพังอีกแล้วเออ โอ้โหชนะได้นะชนะได้จริงๆผมไม่จำเป็นต้องลงก็ได้นะ
味方機が撃破されました。
<laughs> จริงๆผมก็ไม่จำเป็นต้องลงไปสู้ก็ได้นะสิบวิเนี่ยแค่อยู่ในล็อบบี้รอเกิดเนี่ยผมก็ชนะแล้วนะ
出撃お願いします。
มาไอ้ไกลหลังอีกแล้วเนี่ย
攻撃が来ます。味方
มิสเตอร์วิกมิสเตอร์วิก อี
作戦時間終了。
เฉย เป็นยังไงล่ะมิสเตอร์วิก
我々の勝利です。
นี่ชนะ Best friend forever <laughs> ผมโคตรชอบประโยคนี้เลย คือจังหวะเพื่อนแบบช่วยผมดีมากๆเลยอ่ะ เออ แบบจังหวะจะแบบจะเข้าจังหวะไหนที่ผมกำลังโดนแบบโอ้โหยิงตันศัตรูให้แบบโอ้โหโคตรดีเลยเพื่อนคนนี้ แต่ผมไม่รู้นะว่าเพื่อนคนไหนยิงให้ผมนะผมนะผมเองไม่ได้มองด้วยนะผมถือว่าใช้ได้นะผมนะ อืม จริงๆ ดีเจเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะครบเครื่องพอสมควรเลยนะ เพียงแต่ว่ามันมีข้อเสีย อันเนี้ยข้อเสียเป็นข้อเสียที่ผมรู้สึกเองนะ คือผมรู้สึกว่าดาบของดีเจอ่ะค่อนข้างจะสั้นนะถ้าเทียบกับ beam saber ทั่วไปอ่ะ เพราะว่า ไอ้ดาบปลายคู่ของเขาอ่ะเขาเรียกว่าดาบสองด้านอ่ะ อืม ผมมองว่าค่อนข้างใช้ยากนะสำหรับผมนะ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะผมนะ บางคนอาจจะถนัดแต่ว่าสำหรับผมไม่นะผมนะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ฟักดาบฟันนะผมนะ จะมีฟักบ้างแต่ว่าเพียงแต่ เพียงแต่ในระยะการฟันอ่ะ ผมไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะว่าเวลาใช้ตัวละครที่ใช้ดาบสองมือเนี่ย ไอ้ดาบแบบว่าดาบปลายคู่อะเวลาจะฟันทีนึงอ่ะทำไมต้องควงก่อนตลอดเลย <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องควงก่อน คือตอนผมใช้ beam saber ทั่วไปอ่ะหยิบออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบว่าง้างฟันตบไปเลย นี่หยิบขึ้นมาปุ๊บก็ต้องควงก่อนแล้วค่อยตบลงนะผมนะ บางทีระยะมันสั้นเกินไปก็มีปัญหานะผมนะ แต่ว่าถามว่ามีข้อดีไหมก็มีข้อดีนะผมเพราะว่าดีเจเป็นตัวละครที่มีทั้งปืนแล้วก็ ปืน beam ที่ยิงตันได้เลย แล้วก็มีปืนบาซูก้าถ้าเกิดว่าโดนประชิดเนี่ยสามารถใช้บาซูก้าได้นะผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดว่าระยะไกลเกินไปก็ไม่สามารถ stun ได้นะผมนะจะเห็นได้ว่าในเกมเนี่ยจะมีจังหวะที่ผมยิงโดนนะ ยิงโดนอยู่ แต่ว่าผมไม่กล้าเข้าไปเพราะว่า ระยะดาบมันสั้นไง แล้วกลัวว่าเข้าไปจะโดนยำตีนเปล่าๆนะผมโอเคนะประมาณนี้สำหรับดีเจนะผมนะก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะผมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับผม ขึ้น rank A แล้ววู้ฮู้ และเดี๋ยวมันก็ลง